อย่ามัวซึมเศร้ากับความเจ็บปวดนะ ความเจ็บปวดคือตำราชีวิตต้องเรียนจบทุกบทตอน เพื่อให้เรารู้ว่าเรื่องราวต่างๆที่เจ็บช้ำนั่นน่ะ เราจะจบกับมันยังไง เพราะว่าประสบการณ์ในเรื่องราวความเจ็บช้ำทุกรูปแบบ มันคือเรื่องที่หลอกล่อใจเราทุกอย่างให้ผิดพลาด และทุกคนก็มักจะเคยผิดพลาดกันมาหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเจ็บแล้วไม่ใช่ไปมัวซึมเศร้านะ เจ็บแล้วคือการเรียนรู้วิชาชีวิตนั้นเรารู้แล้วนะ ว่าเราจะไม่รักใครมากเกินไปให้เราต้องเจ็บปวดให้เราต้องอกหักเราต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง เราจะรู้ว่าเราไม่ควรให้ใครยืมเงินนะยืมไปแล้วนอนไม่หลับช้ำใจเสียใจนะเขาไม่นึกถึงบุญคุณของเราเลยเวลาทวงก็โกรธแล้วเสียความรู้สึกผิดใจกันอีก เจ็บปวดให้เรารู้ว่าเราอย่ารักลูกมากเกินไปนะอย่าตามใจลูกมากเกินไปจนลูกเราเสียคนนะเราก็จบวิชาชีวิตเรื่องเลี้ยงลูก เจ็บปวดกับเรื่องคบเพื่อนการจริงใจกับเพื่อนมากเกินไปการทุ่มเทกับอะไรมากเกินไป การที่สร้างหนี้สินมากเกินไปเป็นหนี้บีบรัดชีวิตและทำให้เราเจ็บปวดอึดอัดชีวิต ทุกเรื่องราวที่เราเจ็บปวดคือการให้เราเรียนรู้จนจบวิชาชีวิตเรื่องนั้นแล้วใช้ปัญญาให้จดจำความเจ็บปวดนั้นและไม่เจ็บซ้ำอีกจบในเรื่องนั้นเข้าใจในเรื่องนั้นว่าตัวเราเนี่ยที่เจ็บซ้ำๆเนี่ยเพราะเราไม่คู่ควรกับสิ่งนี้นะเพราะว่าเราไม่เหมาะกับอาชีพนี้นะเพราะว่าเราไม่เหมาะกับเป็นคนค้ำประกันนะเราไม่เหมาะกับเป็นคนที่จะไปแต่งงานนะเราเป็นคนที่จู้จี้เกินไปไม่ควรมีครอบครัวหรือว่าเราเป็นคนที่รักลูกมากเกินไปรักครอบครัวมากเกินไปมันทำให้ทุกคนเบื่อเราในความจู้จี้ของเรานะอะไรก็ตามที่มันเจ็บปวดต่างๆมันคือความผิดพลาดของชีวิตให้เราเนี่ยจบวิชาชีวิตลุกขึ้นให้ไวแล้วทำใจทันทีว่าเนี่ยจบวิชาชีวิตแล้วเราก็จะฉลาดขึ้นแล้วก็ยิ้มอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเรื่องนี้สอนใจเราอย่างนี้นี่เองนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องไปเจ็บปวดพยาบาทเครียดแค้นไม่เอาเราจะไม่ต่อเวรผูกเวรกับใครแค่เรียนรู้ว่าใครน่าคบไม่น่าคบตัวเราเหมาะกับสิ่งไหนเหมาะกับอะไรชีวิตจึงจะผาสุกแล้วก้าวชีวิตต่อไปอย่างมั่นคงแข็งแรงไม่เจ็บจมกับความเศร้าอันเก่าจำไว้นะลุกให้ไวทำใจเร็วๆแล้วจะดี